สวัสดีครับ <coughs> วันนี้พบกับผมใน MotoNaza Cast Gaming นะครับ อ่าวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Kirby part ที่สองแล้วมาเราก็ไปกันเลย เข้าประตูแรกไป เราก็มาอยู่กันกับด่านสองครับ นี่ครับระเบิดแน่นอนครับเฟียวนะใช่ละ ต่อไปครับ ตรงนี้ประตูครับ ตัวอะไรวะ เข้าไปดูครับ มีล่ม ล่มจ๋า เฮ้ยไอ้ล่มครับ แมวแมว ทุบครับทุบแล้ว ทุบแล้วก็สไลด์สไลด์ขึ้นไปทางนี้ครับ มีอะไรอ่ะอ่ามีประตู ประตูเหมือนทางออกเลย ก็ทางออกเลยไอ้เหี้ย อ๋อ ดาว โอ้โห ล่ม วิ่ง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 ครับ ตัวนี้ครับกูรู้ครับว่าเนี่ยครับ ว่ามันเป็นตัวอะไรผมรู้ ผมเคยเล่นมาก่อน ดูว่าอันนี้ดูเหมือนจะน่าครับแต่จริงๆแล้ว เออซอส จริงเอาไม่น่าอย่างที่คุณคิดแล้ว เออ เห็ดน้อยผู้น่ารักเห็ดสดเห็ดสด ล่ม ไหนงอกครับ ระเบิดโหเกือบ ถ้าตะกี้เราเก็บมันก็จะดีเหมือนกันละ แต่พอดีเราเก็บไม่ทัน โดดครับไซโคนทอร์นาโด ทอร์นาโด ทอร์นาโด เฟล ทางออกครับเอ็ก โอ้โหคนจริงๆไม่ยิงได้หกอ่ะ โคตรโกงเลยอ่ะ แล้ว สัตว์ ไปไหนดีไอ้มีแข่งอะไรไม่รู้ อ้าวรถดีครับ รถแรงครับอ้าว แชมป์กูต้องเป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่ที่ที่หนึ่งเท่านั้นที่หนึ่งเท่านั้น ที่หนึ่ง อืม วุ่นเลยอะ วุ่น เอ้ยโนโน โอ้โหที่สาม เซ็งเลยอะ แม่งเอ้ย กากชิบหายเลยกูเนี่ย เวลาเรามาดับสองต่อเลย หมูน่ารักจิ๊กจิ๊กจิ๊กอ๋อเหี้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไม่เอาเลยอ่ะ รู้สึกว่ามันจะใช้ได้ไม่ค่อยดีแล้ว โหเม่น โห งอกุลครับงอกุลล่างใหม่เนี่ยผมงอกุลอ่ะ เขียวจะขี่ดีไหม เราต้องขี่ครับทางอื่นไปไม่ได้ เชียว โหไปนู่นครับ ไปไหนเราไปเหมือนเดิมตรงจันทร์ครับ นะ แสดงว่าตรงนี้ต้องมีบอสแน่นอนครับดูจากลักษณะเนี่ยจะมีอันนี้เก็บ ไม่เอาครับไม่เอา ต้องนี้ต้องห้องนี้โอ้โหบอส ปล่อยตายเก็บมา อืม กลายเป็น จะเอาไง เป็นเด็กแล้วครับอืมเด็กแล้วครับเออ อืมอืมอืม อืม โอ้ เก็บ ต้องเร่งครับอ่า อ่า อ่า เข้าไป กดอีกอีกแล้ว จุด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 ได้แค่สามร้อยอ่ะ ยังไม่ถึงหนึ่งพันเลย น่ะตรงนี้มีของให้เล่นแจ่มครับเข้าไปแล้ว ตีแล้วเว้ยมาเลยดิสตาร์ทตุ่ม ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ เร็วๆดิเร็วดิสกาบอันนี้นี่อันนี้ปึ๊บ ระเบิดแล้วเป็นโก้ขัน คราวนี้ครับต้องไม่ fail ครับจาก part ที่หนึ่งที่เคย fail มาหนึ่งรอบต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้น ที่หนึ่งเท่านั้น ที่หนึ่งเท่านั้นที่หนึ่งเท่านั้น ที่หนึ่งเท่านั้น ที่หนึ่งเท่านั้นที่หนึ่งเท่านั้นที่หนึ่งเท่านั้นเยส ที่หนึ่งจนได้ครับที่หนึ่งจนได้ที่หนึ่งจนได้ ได้สามตัวโอ้โห ที่หนึ่งจนได้สามตัว มาไปด่านสามกันต่อ ได้เติมสามกันต่อครับ อือ ข้างล่างผมไม่มีอะไรครับเดี๋ยวก็จะมี อะไรหรือเปล่าของนี้ทางอยู่ทางเดียวเราต้องไป อืมอืม เฮ้ย โอ้เซ็งเลย ตรงนี้ต้องเอาตัวด่ามาครับแน่นอน นี่ไงล่ะ เฮ้ยยูเอฟโอ เฮ้ย ไม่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  ไม่โอ้โหหมดแล้วไม่มีแล้ว โอ้โห เสร็จเอ้ย เซ็งแล้ว โหกี้ยูเอฟโอ สัตว์มันนี่ปลายสัตว์ปลาเหี้ยใส่ โอ้โหดูครับคุณดูปลาปลาใส่เหี้ยที่แว่นกันน้ำ นี่ไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกไม่ได้แดกจิ๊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 กนี่มาแล้ว ตะกี้มึงทำให้กูเสียอืม ทำให้กูเสีย ทำให้กูเสียทำให้กูเสีย เสียหมดเสียหมด เสียหมดตูด อุ้ยบอสอะไรสักมาดิตา แดกแม่ง แดกแม่ง แดกแม่งแดกแล้วปล่อย แดกครับ แดก แดกครับ แดกแล้วปล่อย แดกแล้วปล่อยโอ๊ะฟันกูเหรอ มึงไม่รู้ซะแล้วกูคือใคร ไม่รู้ซะแล้ว ปลาไม่โดนหรอกไอ้กาก มาดิมาดิ เย้ชนะ ฉัน คอมพลีทอ้าวยังยัง มาครับข้างล่างมีปลา อย่า อย่าดูท่าว่ายน้ำตรงแหงตรงแหงตรงแหงเพิ่มมาสองอันครับ ไปกันต่อนะชนะแล้วไปไปเข้าไปในประตู เข้าดิ อีออฟเจ็ด โอ้โห อืม แม่ง โคตรขี้โกงอะตะกี้ นี่อะไรห้องอะไร น่ะรู้เลยห้องอะไร น่าแรมเลเซอร์อันนี้จำได้ เอ้ยเชี่ยข้างบนก็เขียนอยู่ว่าเลเซอร์ ไม่ต้องจำได้สัตว์ข้างบนก็ข้างบน ข้างบนก็เขียนอยู่ข้างบนอีเหี้ยเออข้างบนก็เขียนอยู่เนี่ยไปด่านสี่กันต่อแล้ว เข้าไปดิ จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้ว จิ้วเอ้ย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  no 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 เข้าแล้ว เงื่อนสนแม่ง โอ้โหนี่ หมูน้อยที่น่าสงสารแล้ว อือหือ อดได้เลเซอร์แล้วมาแล้วคุ้มกับที่ได้ชีวิต นะ เฮ้ย อย่าไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอกครับไม่ได้แดกหรอกครับไม่ได้แดกมาดีสัตว์แมลงวันแมลงวี แมงยาวตรงนี้ต้องมี เนี่ยครับผมจะเอาอิฐ จอ หืมสโตนหินนี่ว่ะบอสไอกา โหบอสทำอะไรไม่ได้แล้ว เราว้าไปกัน รอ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  เอ๊ะ บอสไม่เข้ากองอ่ะนี่ก็ต้อง โดดตัวโน้ต ปล่อย แต่ก็โดดมันกลับมาเนี่ยครับ ได้ใหม่ ใหม่ครับ โอ้โหตรงนี้ครับอุ้ยหายเฮ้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 ย หืมไอสัตว์เอาซะ เอาซะกู เออ เอ้ยเอ้ย ไม่ไม่เฮ้ย โอ้โห เออยังดีกลับมาเหมือนเดิม อือหือไม่งั้นนะมึงกูจะฟ้องควงคณะแน่สัตว์เรื่องเนี้ย ถึงควงคณะเข้าใจป่ะ อะไรครับนี่มีอีกครั้งครับ น่ะ มันต้องอย่างนี้สิมันถึงจะเดอะเบสยา โอ้โหแม่ง อืม บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องปล่อยก็ได้ครับ แต่ตรงนี้จำเป็นครับเอ้ย เออ เก็บ จิ้ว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  จิ้ว โอ้โห อย่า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  ลองสำรวจก่อนครับ น่า ทางมันไม่ได้มีทางเดียวสมับเสมอไปอะเอ้ย อืม นี่ไงทางนี้นะตรงนี้อะ โอ้โหอะไรวะ กดแล้วแม่งโคตรยากเลยเดี๋ยวหลังมึงมึง ห้าแล้ว นี่อันนี้อะไรวะ อ๋อ ใส่ซัวอะไรเงี้ยจะได้แบบ ประมาณว่าได้เลือดอะอ่ะ นะจริงด้วย แล้วก็ทำแม่ง ออกมา จึ๊ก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  อย่าไม่ได้แดกล่ม ล่มสีชมพูครับโอ๊ะ ไม่ไม่ โอ๊ะ ล่มสีชมพูครับ อ่างั้นมียา เหมือนรู้ใจครับเหมือนรู้ใจเหมือนรู้ใจเหมือนรู้ใจ เจ้าเฮ้ยตรงนี้มี สหายครับสหายเก่า เจียว ติว ติวโอ๊ะ หาเก็บผิด นายอะไร นั่นเราครับสลีปเออ เจียว ไปข้างบนหรือข้างล่างนี่ ไหนมาข้างล่างข้างล่างเลยเหรอ อ่า เข้าไป อืมให้คุมเก็บเลือดเลือดกูก็มีเต็ม สัตว์ อืมแดกมาก ตรงนี้เก็บไงเนี่ย ฮะตรงนี้มีอะไร กูเห็น เห็นเห็นโอ้ยประตูลับ ดูละ ผมว่ามันต้องแบบไอ้เนี่ย รู้เลยว่าอะไร มันเหมือนกับต้องเก็บตัวนี้มาชนไออันตะกี้แน่เลย เฮ้ย ผิดอีก นี่รู้แล้ว ต้องเอานี้มาชนนี้แน่น่าว่าแล้วจริงด้วย ข้างล่างน่าจะมีกันครับ ไม่มีแล้ว ก็ไปกันเลย ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนเหรอไอ้สัตว์ ฆ่าแม่งให้หมด อะไรมึงมึงจะเอาไปไหนสัตว์ แม่ง อืมเข้าไปดิสัตว์เข้าไป สั่งเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย น่ะชิบหายสะสมมาสิบสี่ตัวโอ้มันมึงเลยของมึงไงสัตว์ของมึงอ่ะเออนั่นแหละของมึง มึงสู้แหละอะไรเออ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 ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกโอ้ได้ของแยะ แต่ บอสดิ เฮ้ยสู้บอสแล้วหืม นะครับต้องรู้ว่าห้องนี้ห้องอะไร ห้องอะไรวะ กี่ดาวครับ อ๋อ รู้ละ ไปด่านหนึ่งด่านสองเอง โอเค ผมเก็ตละผมเก็ตละ ไม่มีอะไรมากครับ บอสเลย อ่าเอาบอสเอาอะไรไปสู้กับบอสดี เฮ้ยไม่ใช่นี้ไอ้สัส โอ้ยกูจะไปเอาอาวุธไม่ได้เอาไอ้มึงไอ้เหี้ย เอ้ยผิด ดูดเป่าใส่ โถตายซะไอ้ไก่เอ้ย ชิคเก้น ชิคเก้นแล้วโหชุดเอสกิโมอะ เอสกิโมเอสกิโม เฮ้ยเป่าผิด ไม่ตัวเฮียมา กูล็อก มึงล็อกใช่ไหมนิ้วมึงล็อกเหรอไอ้สัตว์ โถมึงล็อกไม่จริงว่ะ ล็อกจริงมันไม่อย่างนั้น มัน กูล็อกจริง ไอ้สัตว์ เฮ้ย หวยเอ้ย นี่ โชว์ให้ดูคนล็อกทำไง กูล็อกทำอย่างนี้แต่ เออ ต่อยใส่แม่งเอ้ย อืม มาดิระเบิดใช่ไหม โหยแพ้แล้ววะ เฮ้ย ได้ไม้แล้ว กูหลอก กูหลอกหืมพลังแห่งความล็อกครับ กลว้าใส่สองทีครับตายห่าแล้วตะดึงตะดึงโอ้โหตะดึง ตึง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 เอ้เอ้ ก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ดูกันมาครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกัน part หน้าครับ ครับบ๊ายบาย